อริยสัจสี่ ผู้ตื่น ก็ตื่นจาก ความ ตื่นจากกิเลส ตื่นจากกิเลส ตื่นจากความ โลภความโกรธความหลง เบิกบานหมายถึงว่าเบิกบานใน รสพระธรรม เบิกบานในรสพระธรรมเบิกบานในธรรมะ แค่ถามว่าเบิกบาน ถ้าเบิกบานทั้งโลกก็คือความสนุกสนาน ของญาติโยมได้ฟ้อนได้เต้นได้รำ แต่ถ้าว่าเบิกบานในธรรมะก็หมายถึงว่า เบิกบานในธรรมะ ที่เกิดจากการประพฤติปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติ ในหลักธรรมของพระพุทธเจ้า เนาะ เพราะนั้นก็ญาติโยมมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะเพราะเป็นสุดท้าย เด้ สุดท้ายแค่มื้อนี้ โอกาสหน้าเฮาก็สิได้มาพ้อกันอีก ในงานปฏิบัติธรรม ของคณะสงฆ์ อำเภอแวงน้อย อ่าเนาะเพราะว่าพระเดชพระคุณ เพิ่นก็ ได้เสียสละทรัพย์ นำพาญาติโยม ชาวบ้านอาหาร ญาติโยมทั่วไป สร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่จังโยมมาเห็นนี่ละ อ่าแล้วก็พระเดชพระคุณก็อยาก จัดปฏิบัติธรรมใส่ อ่าศาลาปฏิบัติธรรม อ่าเพื่อเป็นมงคล อ่า อ่าของพระเดชพระคุณอ่าได้พระเดชพระคุณก็ ที่ดำริมาโดนแล้วล่ะ อยาก จัดปฏิบัติธรรมใส่ศาลา ศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหม่ อ่าของพระเดชพระคุณ อ่าของพระเดชพระคุณก็บ่สามารถจัดได้ที่ผ่านมาคือจังพระมหาบรรลือว่ามัน ช่วงนั้นมาอยู่ในช่วงสถานสถานการณ์โควิด ก็เลยว่าสามารถที่จัดปฏิบัติธรรมได้ เรา จัดปฏิบัติธรรมได้เพราะนั้นก็ถือว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกเราให้เนาะ ที่ผ่านมาก็ได้ไปจัดอยู่สวนป่า อ่าสวนป่าวัดบ้านไม้แหก อ่า วันนี้ก็ได้หยุดไปพักหนึ่ง เนื่องจากสถานการณ์โควิด อ่าสถานการณ์โควิดว่าสามารถที่จัดได้ อ่ามาปีนี้ทางคณะสงฆ์ก็เลยไปชุมกันมีมติ อ่าจัดอ่าแล้วก็ถือโอกาสจัดใส่ศาลาปฏิบัติธรรม อ่าของพระเดชพระคุณที่ได้เสียสละทรัพย์ อ่านำพาญาติโยมชาวบาลหารหน้าบ้านบึงบัวทอง บ้านของเจริญหรือคณะสงฆ์ ได้ซอยกันอ่าสละทรัพย์ปัจจัยร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างศาลาปฏิบัติธรรม อ่าของวัดท่าละหารหน้า อ่าของพระเดชพระคุณ อ่าขึ้นมานี่ปีนี้ก็ได้จัดปฏิบัติธรรมใส่ก็ถือว่าเป็นเลิกษ์เป็นมงคล <laughs> อ่าของปีนี้เนาะของปีนี้เนาะของปีนี้ อ่า ปนัญญาติโยมโอ้มือนี้ อ่าถือว่ามาหลายหมู่บ้านเนาะเอ่อบ้านไกลบ้านไกลทั้งสี่ทิศอ่ามาร่วมกัน อ่าโยมทั่วไปหลังจากใส่บาตรแล้วมาทำบุญแล้วจะเปล่าขัดเด้อ
จากที่ญาติโยมได้ทำบุญใส่บาตร
จะรับเศษอาหาร
การสั่งสมบุญมาอย่างต่อเนื่อง
อ่าของคณะสงฆ์ผู้ใหญ่
การการให้ทาน
ของอุบาสกอุบาสิกา
ก็นำสู่ความเป็นผู้มีโภคทรัพย์
อ่าถือว่าเป็นอาหารมงคล หายากนิยม
ที่
<laughs> อ่าปีต่อไป อ่า
ด้วย
อาจารย์ท่านกำนัน
ตั้งจิตภาวนาก่อนให้ก็ดีใจ
เพิ่นได้กล่าวขอขอบคุณนะว่า
ฉะนั้นให้ก็ดีใจให้ไปแล้วก็มีความปลื้มปิติยินดี
ปีนี้เป็นปีแรกอ่า อาแต่ที่นี่การ
การตั้งจิตก่อนให้
อ่าตกบกพร่องสิ่งใด
การให้ของท่านทั้งหลายในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการให้ทานตามการ
อ่าทางผู้นำ อ่าท่านกำนันตำบลละหารหน้าพร้อมด้วย
ให้ทานตามการให้ทาน
อ่าสารวัตรผู้ใหญ่บ้านผู้แม่บ้านปฏิกา ขอรับผิดชอบพิจารณาปีต่อไป อ่าจะได้ปรับปรุงปีต่อไปให้ดีขึ้นเนาะให้ดีขึ้น อ่าในงานปฏิบัติธรรมอ่าของคณะสงฆ์อำเภอแวงน้อยปีต่อไป
ลงเลยลงเลย มีทรัพย์มากมีโภคมากและเป็นผู้ที่มีสิ่งที่เป็นประโยชน์เกิดขึ้นตามการโดยสมบูรณ์ ตอนนี้ชาวพุทธของเราหมู่พุทธบริษัทก็กำลังที่จะบำเพ็ญทานตามการโดยมีพระเดชพระคุณท่านท่านพระอาจารย์พระมหาบรรลือ เป็นเลเป็นเลขาเจ้าคณะอำเภอผู้ทำกิจ ทางศาสนา
อ่าสำหรับโยม
สมภพระพระ
ที่เป็นเจ้าภาพกองบุญเอารูปมาตั้งแล้วสามารถเอารูปกลับบ้านได้เด้อ
สงฆ์ แล้วก็ญาติโยม บ้านบ้าน ชาวบ้านไกลบ้านเคียง สุด
รูปญาติพี่น้องที่ล่วงลับ
หูลูกตา ร่วมกันทำบุญทำกุศลสร้างคุณงามความดี
เอามาตั้งเป็นกองบุญแล้วสามารถเอากลับบ้านได้
เพราะฉะนั้นบุญเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้และโลกหน้า
นะ เอากลับบ้านได้ถือว่าสิ้นสุดแล้วเด้
แม้แต่คุณยายตั้งจิตตั้งใจตั้งใจแต่ว่า
<laughs> สิ้นสุดแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ย้ำสำหรับเจ้าภาพกองบุญ
สร้างท่านจะสร้าง ร่วมกัน
ที่
ถือว่าเราได้สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นที่พึ่งที่อาศัย
เอารูป มาตั้งเอากลับได้ หรือเฉียวไว้นี่อ่าไว้นี่บ่มีผู้เฝ้าให้เด้ <laughs> บ่มีผู้เฝ้าให้เด้โยมแต่รูปภาพกองบุญของผู้ที่ล่วงลับไปเป็นปู่ย่าตายายบิดามารดา อ่าให้กลับบ้านได้เอาเอากลับบ้านได้เนาะถือว่าสิ้นสิทธิ์แล้วอ่าสิ้นสุดบ่แม่นสิ้นสุด อ่านั่นเด้สิ้นสุดชั่วคราวปีหน้า อ่าก็จะได้พ้อกันใน อ่าปีหน้าอ่าคือจังท่านกำนัน
จรไกล
อ่าก็จะได้ปรับปรุงปีนี้ถือว่าเป็นปีแรก
ไม่ประสงค์สกุลใดย่อมเป็นผู้ที่แคล้วคลาดองอาจถึงขายไม่ประมาท
อ่าของญาติโยมชาวบาลหารหน้าก็บ่เคยจะเคลียร์เนาะ
หากใครทำลายขันธ์ก็ย่อมมีสุข ก็ เป็นที่ไป
ที่มีตกบกพร่องสิ่งใดท่านกำนันพร้อมด้วยผู้นำก็ขอรับผิดชอบ
หน้า ทำ สรุปเนี่ยสรุปเนี่ย
อ่าก็จะได้พิจารณาให้มันดีต่อไปปีต่อๆไปเนาะ
ปัจจุบันแล้วก็เป็นประโยชน์ ในภพหน้า
ปีต่อๆไป
เพราะว่าทรัพย์สมบัติของเรานั้นถ้าไม่สละจาคะออกมาแบ่งปัน
อ่าปีต่อๆไปเนาะ อ่า เพราะนั้นก็โยมนักปฏิบัติธรรมเด้อ
สมบัติของเรา
ไก่อ่าจากกระจากแต่ไก่ใจนั่นให้หำฮ้อน
คนรุ่นหลัง
อ่าให้หำฮ้อนหมองอยู่หมองเศร้าหมองประพฤติปฏิบัติเนี่ยเด้
มีปัญญาสละทรัพย์ ของคนอื่นทรัพย์นั่นแหละจะเป็นอริยทรัพย์
อ อ่าจากกระจากแต่ร่างกายใจนั่นให้หำฮ้อน
ตัวเป็น
อ่า
บ้านนนไทยก็มา
เพราะนั้นก็ญาติโยมเด้อ อ่าโอ้หลวงพ่อพระครูเกษมเราคือดีดีใจเนาะ ที่มีความสุข
เยี่ย
ได้คณะสงฆ์
เรา
ได้จัดงานปฏิบัติธรรม
พร้อมพระเจ้าญาติโยมบาสกบาสิกาผู้
ไป อ่าศาลาปฏิบัติธรรมของพระเดชพระคุณ
รู้แล้วก็มาร่วม ปฏิบัติธรรมแล้วก็ลูกหลานก็มาร่วมกันทำบุญ
อ่าที่ ได้เสียสละทรัพย์
ให้ดูกันนานๆ
พร้อมด้วยญาติโยม
ต้อง นาน
อ่าชาวบาลหารหน้าบ้านตุบัวทอง้
โอ ย
บ้านทองเจริญได้
มีแห้งใจใหญ่เอ้ย
เสียสละทรัพย์ร่วมเป็นเจ้าภาพ สร้างศาลาปฏิบัติธรรม
งามความ
อ่าแล้วก็ได้จัดปฏิบัติธรรม
จากญาติโยมผู้นำของเรามาอยู่ด้านหลัง
ปีนี้โอ้ถือว่าเป็นมงคล
คุณแม่มา ผู้ใหญ่บ้านบ้านพระเจ้า
เนาะ ถ้าขออนุญาตเนาะลูกชายเด้
ผู้ใหญ่บ้าน ที่หน้าตาดีที่สุดในหมู่บ้านมีอยู่คนเดียว
อ อย่าลืมเด้ อ อ่าลูกชายของผู้ที่เรารับ
สุดท้ายแล้ว
อ่าแต่ละเจ้าภาพเอาขึ้นไปเก็บไว้บ้านได้อันนี้ถือว่า
ที่พ่อ กำนันของเราก็ทำหน้าที่
สิ้นสุดแล้วเนาะ
เป็นปกติการพร้อมทีมงานผู้นำช่วยกัน
อ่าก็เป็นสิ้นสุดตอนนี้เด้สิ้นสุดไอ้สิ้นสุดแค่การจัดงาน
ถ่ายดอกไม้ เอาบ้านนี่เราจะยกไป
ปีหน้าก็สิพ้อกันไหมเนาะปีหน้าก็สิพ้อกันไหมเนาะ
เออ
อ่าปีหน้านี่พ้อกันไหมเพราะนั่นก็ อาตมาก็บ่มีสิ่งใด ที่ตอบแทนคุณของญาติโยมกันนอกจาก อ่าคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการหรือเรียกว่าแก้วอันประเสริฐ อ่า สามประการก็คือพุทธรัตนะธรรมารัตนะ สังฆารัตนะหรือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ่าเป็นแก้วอันประเสริฐ เป็นแก้วที่มนุษย์จะแสวงหาได้ ยากอ่าเรียกว่าแก้วอันประเสริฐก็คือธรรมารัตนะสัง อ่าพุทธรัตนะธรรมารัตนะสังฆารัตนะเนาะ อ่าก็ขอให้ญาติโยม อ่าไม่ว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกานักปฏิบัติธรรม ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ในสิ่งนั้นก็ขอให้สำเร็จ โดยเร็วโดยฉับพลัน ก็ขอให้มีแต่มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเต็มไปด้วยโภคทรัพย์บริวาร ในการทำบุญในครั้งนี้ดังที่พระพุทธองค์ได้กล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่ให้ทานเป็นนิจย่อมเป็นที่รักของเหล่าเทวดา ย่อมเป็นที่รักของบุคคลทั่วไป บุคคลให้ทานบุคคลทั่วไปก็อยากอยากจัดสมาคมคบหาด้วยเป็นมิตรไมตรีอันที่ดีเต็มไปด้วยโภคทรัพย์บริวาร ในการให้ทานฉันใดการให้ทาน ก็เปรียบเสมือนการกำจัดกิเลส ความตระหนี่ความหวงแหนในตัวของเรา ให้เบาบางลงนะโยมพระพุทธองค์คุณตรัสไว้เด้อ โยมมาโยมหมั่นให้ทานย่อม ย่อมเป็นที่รักของเรา